ครับช่วงนี้ก็กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้วันจันทร์นะครับเนาะ ที่สามสิบเอ็ดสิงหาครับเดือนสุดท้ายของเดือนสิงหามื้ออื่นครับ เลขออกครับ <laughs> ก็ วันนี้อยากแต่เมื่อวานนะครับ เชฟโจแวะ หอยนางรมครับหอยนางรมสดสดๆได้นี่ นี่ครับสดๆครับ ก็มีตัวใหญ่แน่บ่ใหญ่แน่เนาะครับสดๆแช่น้ำแข็งกรอบๆหวานๆเลยครับนี่ครับ เห็นบ่นอนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ กับเครื่องเคียงครับเครื่องเคียงก็ที่มี เพิ่นให้มาครับก็มีไอ้ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ครับ เครื่องเคียงเพิ่นก็เคยที่มีครับนี่ พริกพริกเผา ตะไคร้กระเทียม หอมครับ หอมแขกเนาะ แล้วก็หอมทอดครับ อันนี้ผมมาหั่นใส่เองบักพริกพริกหน่วยเฮานี่แหละ กับ ยอดกระถินครับนี่ ยอดกระถินครับอ่อนรส ลืมไม่ได้กับมะระครับมะระแบบอันนี้หวานอันนี้ขมมันจะเข้ากันบ่เบิ้งครับอันนี้ มาครับกินให้เบิ้งรส ตักคำใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ เอาเอาตัวหนึ่งนี่ครับหอย หอม พริกเผาครับ พริกเผาครับเครื่องเคียง พริกใส่ไงจะ หน่วยมักเผ็ดก็ใส่หลายครับ อย่าลืม น้ำจิ้มซีฟู้ดครับนี่เบิ้งคำแรกครับ อืม หวานเลยครับ เบิ้งอีกคำหนึ่ง
ขี้ดื้อ ไก่
เดี๋ยวทำไม
อู้ชาบูอีกแล้ว
เดี๋ยวลุงโจทำอะไรทำ
จ้าเอ๋สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไหน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดินอ้อมมาดูตรงนี้
สวัสดีครับ อืม มาอีกคำนึงครับเดี๋ยวกินของแรกครับบัดนี้
นั่งเอา
ร้านร้านมาแล้ว
นั่งเก้าอี้เอานั่งเก้าอี้
ร้านมาครับร้านมาแล้วร้านหน่อย
อ่ะขึ้นนะปุ้ย
อืม
ได้เลย
อืม
มา จังบันได
หลานหน่อยมาจากโรงเรียนครับ What is your name? What is your name?
เนี่ย เนี่ย
My name is ปุ้น อืม อืม <laughs> ครับหลานเป็นเขาก็เรียนโรงเรียนครับ เออฟังภาษาฝรั่งครับ <laughs> อะไรไหม เผ็ด เผ็ดครับ มาครับเดี๋ยวกินข้าวต่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวหลานตีกวนในจังหน่อย <laughs> มากวนอะไรครับ นี่ สูตรเพิ่นครับ เบิ่งไอ้การ์ตูนไปพร้อมเลย ครับเดี๋ยว ฝากพี่น้องครับ โอ้เผ็ดแล้วครับ หวานครับนี่แบบแบบหวานเลย เข้ากันดีครับ ไอ้หอมทอดเนาะพริกเผายอด แห้งยอดแบบกระถินนี่แห้งหวานเข้ากันครับ ครับเดี๋ยวช่วงนี้เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามเพจเชฟโจจัดไปครับ แล้วก็เชฟโจจะลงใน YouTube นั่นด้วยครับไอช่อง YouTube เชฟโจจัดไปครับครับช่วงนี้ขอบคุณหลายครับขอบคุณครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบาย